โอเคผมวันนี้นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ผมช่องโฮมซีกันนะครับแล้ววันนี้นะครับนะเราก็ไปอยู่กันในเกม BoomZ Origin กันนะครับผมนะซึ่ง BoomZ ภาคนี้ก็เป็นภาคใหม่ล่าสุดเลยครับผมนะ เพิ่งเปิดในไทยได้ไม่กี่วันเองครับผมนะซึ่งตอนนี้นะเกม BoomZ Original ครับนะก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับนะที่ store ประเทศไทยนะผมนะเปิดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะผมนะซึ่งเกมนี้นะครับนะก็เป็นที่รู้กันนะครับนะว่าเป็นเกมแนวยิงกันนะผมนะเป็นการผลัดกันยิงนะครับนะ ถ้าใครฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนก็เป็นผู้ชนะไปครับนะ คลิปนี้ครับนะจะไม่พูดอะไรมากครับนะเดี๋ยวก็จะไปเล่นให้ดูกันเลยครับนะก็ไปที่โถงประลองครับนะนี่เลยต่อสู้อิสระ สามารถเล่นด้วยกันได้สูงสุด4คนนะครับนะอีก3คนแล้วก็ไปเชิญเพื่อนมานะครับนะสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับนะตรงนี้ครับนะนี่นะ ก็จะมีตรงเพื่อนนะผมนะถ้ามีเพื่อนก็ เชิญมาเล่นด้วยกันได้นะครับนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้แอดใครนะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวก็จะไปเล่นโซโล่นะครับผมนะเดี๋ยวปิดช่องนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะไปลุยเดี่ยวแล้วผมนะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครของผมนะครับนะเป็นไงอันนี้เช่านะบ้านนี้มันแล้วผมนะชุดมันเช่ามานะแต่ว่าชุดมันเป็นชุดถาวรนะส่วนทรงผมกับพวกอันเนี้ย หน้าตรงหน้าตามันเป็นแบบเช่านะตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ 4-5 วันนะผมนะ มันให้เช่าประมาณ7วันนะก็ ประมาณนี้นะครับนะโอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะเดี๋ยวก็ไปเริ่มเลยครับไปดูกันนะครับว่าจะเจอใครตึงๆนะ โอเคครับผมนะแล้วก็เกมนี้นะครับนะมันข้ามเซิร์ฟได้ผมนะอันนี้เขาอยู่เซิร์ฟ5นะผมอยู่เซิร์ฟ3นะครับนะ โอเค มาเขาเริ่มก่อน โจมตีกี่ครั้งเนี่ย1ครั้งใช่ไหมอุ้ย อ๋อใช่เขาเลือก เพิ่มมา โจมตีเนี่ย2ครั้งนะ1ครั้งโจมตีปกตินะครั้งที่2เป็น เพิ่มจำนวนนะโอเคผมก็เพิ่มมั่งมา เป๊ะ ตรงเกตเป๊ะ 119 120 120 120นะเต็มที่นะโอเคอยู่ในหลุม อยู่ในหลุมแล้ว โจมตี2ครั้งนะเพิ่ม power ด้วย ดอกนี้ผมจะตายไหมเนี่ย อุ้ย เรียบร้อยติดขีด้วย ติดขีอย่างนี้ผมก็แย่สิครับ แตกเลย โอเคมา แล้วก็สามารถมาสุ่มเลือก รางวัลได้นะ รางวัลตรงนี้ก็เอาไปอัพพวกอุปกรณ์ได้ครับนะ มาครับผมเราจะไปกันต่อนะ อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นบอทนะแรกๆเป็นบอทนะแต่ผมรอเจอคนก่อนไงแล้วค่อยมาเล่นนะ อันนี้ก็ไม่ใช่บอทแล้วแหละสภาพแรงขนาดนี้ อุ้ย ติดขีปะเนี่ยติดขีด้วยมั้งเมื่อกี้ ครึ่งหลอด2 ทีครึ่งหลอด มาสี่แม่มันคืออะไรวะ มาดิครับ ถ้าไม่ตายด้วย แม็กเลย โอ้โหเลยเกตไปนิดนึงน่าจะเลยหลังไปหน่อยนะ โอ้โห216โอเค โอ้โห ถ้าตรงหัวนี้ก็น่าจะแรงกว่านี้นะแต่ว่ามันเลยหลังไปนิดนึงเอ้า หายตัวด้วย เรียบร้อยหายตัวอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ใช้นี่เลย ขอน่าจะอยู่ประมาณข้างหน้าผมนิดหน่อย นี่ไง เรียบร้อยเปิดจุด เอาแหละ ถ้าไม่ตาย โอ้โห เอาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเลยโอ้โหอุตส่าห์เปิดจุดได้นะ หมาสี่แม่ให้มัน โหดจริงๆ โอเคครับไป เราจะไปกันต่อนะเราจะ ไม่หยุดเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับนะหยุดก็กลัวสิครับ มาเลยครับผม บวก2รัวๆไปรวมทั้งหมด6นัด โอ้โห ต่ำกว่าเกตไปนิดนึงนะ กะผิดแล้วแย่แล้วทีนี้ เนี่ยพอเลเวลสูงๆเดี๋ยวเกตตรงนี้ก็น่าจะหายไปนะ เดี๋ยวเวลสูงๆก็น่าจะกะระยะกันเองแล้วแหละ อ้าว เรียบร้อย ยิงไม่โดนแบบนี้ก็เสร็จพี่สิจ๊ะ เฮ้ย โอ้โห คนนี้เลเวลอะไรวะเนี่ยเลเวล15เหรอเขาก็น่าจะมีเกรดเหมือนผมนะแต่ทำไมเขายิงไม่โดนวะ ไป คราวนี้ดันเลย โดนอยู่90นัดละ90ซิดนีย์ซิดนีย์ อันนี้บอทปะเนี่ยมันไม่มีเซิร์ฟบอกนะน่าจะบอทนะ บอทแล้วแหละน่าจะบอทนะคนนี้ ไม่มีเซิร์ฟบอกแถมอันนั้นไม่ค่อยโดนด้วย มาครับเราจะฆ่าบอทเลยนี่แหละ96แรงกว่าเดิมนิดนึง ใส่มาเดี๋ยวพี่ขออีกนัดเดียว โอ้โห นี่บอทจริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่ <laughs> ยิงไม่โดนผมเลย ปิดจ็อบเลยกัน ยิงธรรมดานี่แหละ ตึมโอเค กำจัดบอท <laughs> ไม่เอาบอทดีขอเจอคน ขอเจอคน คนมันกว่า ไป คนนี้มีเซิร์ฟบอกมีเซิร์ฟบอกอยู่เซิร์ฟซี่นะคนแล้วแหละ น้องลูกเจี๊ยบ เพิ่มพลัง 20% 20% 50% แต่โทษทีว่าน้องยิงพี่ไม่โดน โอ้โห โดนนิดนึงโดนเฉียวๆมาเลยนุ่ม ไป ปึ้ม headshot เรียบร้อย แต่ damage ผมนี่โคตรเบาเลยนะ ยังไง โอ้โห ก็ถือว่า พอได้ พลาดบ่อยๆนะ เป๊ะ ตรงเกต ลงหลุมไปซะลงหลุมไปซะเทีย58โอ้ติดขีด้วย ติดขีด้วย คนนี้ก็น่าจะ นั่นไงว่าแล้วต้องร่อนจรวดถ้าเขาไม่ร่อนก็ไม่มีวิธียิงนะ น่าจะร่อนแล้วแหละ ร่อนละร่อนละ โอเค แต่ว่าเขาน่าจะชนะผมนะ เพราะว่ารู้สึกว่า damage ผมมันจะเบาเหลือเกินนี่ยิงก็หลายทีละ เลือดยังไม่ครึ่งหลอดเลย ติดขี โอ้โหนี่ขนาดติดขีนะเนี่ย นี่ขนาดติดขีนะ ติดขีเขาแทบยังไม่ตายนะเนี่ย เรียบร้อยเลย ผมน่าจะหายดอกนี้มั้ง โอ้โห โอ้โห โคตรแรงอะ แรงเกิน จริงปะเนี่ย แรงเกิน ไม่เป็นไรขอให้ตรงเกตพอ ปึ้ม236โอ้โห ผมน่าจะเรียบร้อยว่ะ ไม่นะ อย่า เพิ่มเลือดด้วย โอ้โหติขีด้วย โอ้เรียบร้อยเลยติดขี ติดขี โอ้ my god ติดขี โชคดีเกินไม่งั้นผมไม่ตายด้วย แต่น่าจะตายอยู่ดีนะ ก็กดทีเผลอไปสิครับ กดทีเผลอมันจะเจอคนตึงนะ มันจะไม่เจอบอท เจอคนตึงคนตึงตึงตึงปรี๊ะ ตึงจริงตึงจริง ผมตายหลายรอบแล้วเจอตึงๆเนี่ย S5 ว่ะ เซิร์ฟ5นะ โอ้ my god 204 214โอ้218ทำไมยิ่งยิง damage มันยิ่งเพิ่มวะ โอ้โห งานงอกแล้ว เออ ขอขึ้นมาก่อนได้ไหม มันอยู่ในหลุมอะยิงไม่ได้ ทำให้ตายไป ไฟนอนแวนโต ดูนี่จะแรงแค่ไหนโอ้โห95 damage หรือตด โอ้โห เลือดแทบไม่ลดเลย นี่ผมอัพปืนมานะอัพปืนมาแล้วอัพจนของหมดอะไม่มีหินอัพไหมเนี่ยเอาแล้วไง โอ้โห นึกว่าจะมา หาเรา อยู่ก็ตรงนั้นนะ ก็มานี่บวก2เคยกลัวที่ไหนล่ะ โอ้โหกลัวก็ได้วะ ก็มาดิครับแม็กไป ไปตรงเกตก็พอแล้ว หนึ่งดอก โอ้โห600ถ้าติดขีจะดีกว่านี้ ถ้าติดขีจะดีกว่านี้ครับ พูดเลย โอ้โหกี่นัดวะเนี่ย6 นัดเลย เอาแล้วลูกเจี๊ยบ โอ้ย โอ้โห แตก6 นัดป่ะ ผมไม่นับว่า6 นัดนะ เรียบร้อยเลยตึงไหมล่ะ โคตร โคตรของโคตรแรง ไป เลเวลเท่ากันเลยเลเวล15กิฟฟิน กิฟฟินว่ะ มาเหอะกิฟฟงกิฟฟินกิฟฟอน107 107 102ทำไมยิ่งยิง damage มันยิ่งลด แต่เขายิ่งยิง damage ยิ่งขึ้น6 นัดไปเนี่ย1 2 3 4 5 5เหรอ แต่เขายิงไม่โดนผมเลยนะ <laughs> ยิงไม่โดนแบบนี้ก็เสร็จโจสิครับ ตรงเกตก็พอแล้ว เลยมานิดนึง ไป โอ้โหติดขี้ เท่าไหร่นะ มองไม่ทัน มันโกรธแล้ว เรียบร้อย คนเหรอเนี่ย เฮ้ย คนปะเนี่ยไม่มีเซิร์ฟปอกโอ้โหจบเลย โอ้อะไรวะ เจอแต่บอท บอทไม่มันไป รีบตายเลยแล้ว ไม่มีเซิร์ฟปอกอ่ะน่าจะเป็นบอทนะ โอ้โหบอทแน่นอนอย่างนี้ ไป ลงมาได้แล้ว เจ้าบอทเอ๋ย โอ้โห โอ้โหเลยด้วย เลยเกตไปนิดนึง มา เรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ โอ้โหแล้วยังดันเบิลอีกด้วย ไม่ใช้ท่าไม่ตายด้วยโอ้โหบอท มาเลย อันนี้โดนแน่นอน เออโดนแล้ว ปึ้ม65 เออตายไปซะ ไม่เอาตาหน้าข้อคนตึงแค่ไหนก็แล้วขอเจอคน มาอีกเอาคน อันนี้คนเหรอวะ เออคน อยู่เซิร์ฟ2อยู่แค่นี้เองเหรอใกล้ๆ ถ้าโดนอย่างเงี้ยก็คนแน่นอน ออน กระจอก โอ้โห ว่าแต่ข่าวตัวเองก็ กดเลยเกตด้วย <laughs> โอ้โหเข้าแรงกับผมอีกนะ โอ้ถ้ากดเป๊ะนี่ ก็น่าจะได้ damage เยอะกว่านี้นะ จิ๋งจิ๋งปัง จิ๋งปังจิ๋งปัง US 2โอ้ย นี่ขนาดเขาก็กดเกตไม่เป๊ะนะแต่ damage 100 กว่า โอ้โหผมต้องหาหินไป up แล้ว โอเค ปึ้ม91โอ้โห damage มันช่างเบา และเลือดเขาก็ไม่ค่อยลดด้วย เอาแล้วไงอยากเจอตึงนี่ไงตึงสมใจ อยากเจอจึงตึงเจอตึงสมใจ ถ้าไม่ตาย แปะโอ้โห900นัดเดียว นี่ขนาดไม่ติดขีนะ900นัดเดียวผมหายเลย โอ้ my god GG เกมครับผม โอ้โห แล้วมันเลือกอันกลางเหมือนกันด้วยแย่งไปอีก ไปโอเค let's go มาแล้วผมก็ยัง เฮ้ยคนเดิมเหรอวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าคนเดิม ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราแพ้ยังไงเราก็เจอคนดีกว่าเจอบอทเจอบอทไม่มัน โอ้โห ก็คืออยากจะโดน อยากจะโดนมากๆถึงกับต้องมาหาถึงที่ โอ้โห อันนี้ผมกดเกตเป๊ะเลยนะ damage 55 แบทอะไรวะ แบททับเหรอ ชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห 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 damage ต่างกันในฟ้ากับเหว ผมโดนเขานะ ยิงโดนเขาจังๆอะนะแต่ผม damage ไม่ถึง100ด้วย โอ้โหพี่แก นี่แค่เฉียวๆนะ ผมโดนไปตั้ง101โอ้โหจบเลย damage หรือตด damage หรือตด โอ้โห มีการล็อก มีการแช่แข็ง มันต้องแช่ก็ได้ไม่แช่ก็ตายอยู่ดีครับ โอ้โห600 636โอ้โห damage คุณนี่มันสุดๆเลย สุดๆไปเลย ดูดิ โอ้โห530เรียบร้อยดอกนี้ ลาก่อนไปหวัน <laughs> ไม่นะ เจอตึงๆอยากเจอตึงๆสมใจไหมล่ะปองคุงโอ้โหแม่เจ้า damage โคตรแรง ไปอีกสักตาหนึ่งครับ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปหย่อง โอ้โห แม่นี่บอทเปล่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนหรือบอทอะ แต่เขาไม่มีเซิร์ฟบอกไง ไม่มีเซิร์ฟอะ ดูก่อน ปกติบอทมันจะยิงไม่ค่อยโดนนะ โอ้โห บอทแล้วแหละสภาพ บอทครับ โอ้โห <laughs> ยิงอะไรของมันวะ บอทท่านมาบอทก็ให้มันตึงๆเลยดิ แบบนี้มันเสียศักดิ์ศรี แปะ ตึม58 58โอ้โหดอกอะ58ไม่มีขึ้นไม่มีลงด้วย58ยังไงก็58อย่างนั้น เจ้าบอทน้อย หมดเวลาของเจ้าแล้ว108โอ้โหอีกนิดนึงจะเหลือไปทำไม อีกนิดนึงจะเหลือมาทำไมครับ โอ้โหแล้วยิงชุดเดิมเลยนะไอทีละ3นัดเนี่ย แล้วก็ไม่โดนเหมือนเดิม กลับที่ไปซะ ปึ้ม โอ้โหทีกระบอดนี้ติดขี้ ทีกระบอดนี้ติดขี้ง่ายจริงๆยิงคนผมไม่เคยจะติดขี้กับใคร อันนี้ ลูกแก้วจิตอับจิตอับ ไปขอคน คน คน คนตึงๆอยากโดน คน เซิร์ฟหนึ่ง ยอดผลงาน BoomZ มือใหม่ BoomZ โอ้โห จะเต็มมาเลยลูกเจี๊ยบ โอ้โห400ครึ่งหลอด ทีเดียว เกตทำให้ตายขึ้น แต่ผมจะไม่ยอมคุณแล้วครับ คิดว่าผมจะกลัวคุณหรือไง ไป ตึม83โอ้โห damage เหนื่อยใจกับ damage จรวดขึ้นมา นั่นไงไม่ใช้จรวด ไม่มีที่ยิงแน่นอนโอ้โหมีชิ่งด้วยแสดงว่าเรียนฟิสิกส์มาอย่างดีมีชิ่งมีการชิ่ง ก็มาดิครับ ทีละ3นัด เฮ้ย3หรือ6วะ ลืม <laughs> แต่ถึงอย่างนั้นแต่เลือดเขาก็ไม่ลดเลยครับ ไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำ โอ้โหโอ้โห400โอ้โห โอ้โห400 400 โอ้โห damage ผมยังไม่ถึง100ด้วยซ้ำ โอ้โห เหนื่อยกันนาเบสจริงๆ อ้าว อ้าว damage 400โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับ